สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าว SIT กับพัฒพิชาคงดี และข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้น ภายในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ นักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมกันจัดโครงการ Ways to IT Professional หรือ WIP Camp ครั้งที่ 5 ขึ้น กิจกรรม WIP Camp เป็นค่ายที่เปิดโอกาสให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาวิทย์คณิตและศิลป์คำนวณ ที่มีความสนใจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT ได้มาสัมผัสกับหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ว่ามีรูปแบบการเรียนการสอนเป็นอย่างไร และค้นหาตัวตนว่าการเรียนรู้ด้าน IT นั้นตรงตามความชอบความต้องการของตัวเองมากน้อยเพียงใด รวมถึงได้เรียนรู้การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นอีกด้วย ซึ่งในปีนี้ WIP Camp จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้ว โดยมีนายพีรทัศน์วัชรพรานนท์นักศึกษาชั้นปีที่ 3 เป็นประธานในการจัดค่าย โดยมีนักเรียนมัธยมปลายให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก และผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 85 คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เมื่อวันที่ 6-10 เมษายน 2556 ที่ผ่านมา ด้านกิจกรรมในค่ายที่มีการจัดขึ้นเป็นเวลารวม 5 วัน 4 คืนนั้น มีทั้งสาระความรู้และความสนุกสนาน อาทิ เช่น การเรียนพื้นฐานด้าน IT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ การสร้างเว็บไซต์ด้วย HTML JavaScript ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ jQuery Mobile Application การแสดงของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และ 2 กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ และวิบแรลลี่ กิจกรรมฐานของนักศึกษาชั้นปีที่ 1-4 ที่สอดแทรกความรู้ทางวิชาการไว้ในฐานต่างๆ หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมครั้งนี้ก็มีเสียงตอบรับจากนักเรียนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมวิบแคมป์ครั้งที่ 5 ที่ต่างแสดงถึงความประทับใจและความอบอุ่น จากการดูแลของรุ่นพี่นักศึกษา SIT ทุกชั้นปี และกล่าวว่าหากมีโอกาสอยากกลับมาร่วมกิจกรรมวิบแคมป์ในครั้งต่อๆไปอีกด้วย
อะไรบ้างครับ
ก็ค่ายนี้อบอุ่นอบอุ่นมากครับผม
แล้วเบื่อปะไม่เบื่อใช่ปะ
ไม่เบื่อครับ
สนุกไหม
สนุกครับสนุกมาก
มีความรู้สึกยังไงกับค่ายครั้งนี้
อ๋อค่ายนี้เป็นค่ายแรกครับสนุกมากครับ
จริงอ่ะ
จริงครับ
โม้เปล่าโม้เปล่า
เปล่าครับไม่ครับก็แบบรู้สึกแบบเข้าค่ายที่โรงเรียนเนี่ยแบบไม่เคยมีแบบค่ายไหนที่แบบพวกพี่พี่ staff เนี่ยจะมาแบบยืนพัดยืนเสิร์ฟน้ำอะไรให้อย่างเงี้ยเลยครับ
ความรู้สึกที่มีต่อค่าย
ก็พี่ดูแลดีมากค่ะ ก็ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้
ครับสนุกมากครับแคมป์นี้ครับ ถ้าปีหน้ามีมาใหม่ครับเอ
ครับพี่ทัศน์นะครับก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของค่าย ก็สำหรับค่ายเส้นทางสู่ฝันนักไอทีครั้งที่ 5 แห่งนี้นะครับพี่ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะเก็บทุกความทรงจำดีๆ ความรู้สึกดีๆ ตลอด 5 วันที่ผ่านมาเอาไว้นะครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาต่างๆนะครับ ที่พบภายในค่าย พี่ก็ขอเป็นตัวแทนขอโทษน้องด้วย หวังว่าค่ายแห่งนี้จะช่วยให้น้องๆรู้ถึงเส้นทางในอนาคตของตนเองนะครับ ซึ่งไม่ว่าไอทีบางมดแห่งนี้นะครับ จะเป็นเส้นทางของน้องหรือไม่ แต่ไอทีบางมดแห่งนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องเสมอนะครับ ก็ขอขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ
กลับมาพบกับห้องข่าว SIT ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ ดิฉันพัฒพิชชาคงดีขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ